ตวงตั้งเตาวันนี้เสนอเมนูกระเจี๊ยบผัดน้ำมันหอยใส่หอยนางรมสดด้วยค่ะ หอยนางรมนี่แบบสุกกำลังดีบอกเลย กระเจี๊ยบถือว่าเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะที่เรียกว่ามีประโยชน์มากๆค่ะกระเจี๊ยบเนี่ยมันมีไฟเบอร์มีความเหนียวเหนียวเป็นยางๆข้างในช่วยเรื่องของระบบลำไส้ช่วยลดคอเลสเตอรอลวิธีการเลือกกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเนี่ยควรจะเลือกอ่อนๆนะคะแล้วก็ฝักไม่ต้องยาวมากมันถึงจะไม่เหนียวถ้ากระเจี๊ยบเนี่ยเป็นสันแบบเห็นคมชัดเนี่ยแก่แน่นอนเราจะเอากระเจี๊ยบเนี่ยมาลวกการลวกเนี่ยจะทำให้กระเจี๊ยบเนี่ยสุกทั่วถึงกันค่ะเราจะมาลวกกระเจี๊ยบกันนะคะในน้ำเนี่ยก็ใส่เกลือเราใส่น้ำมันลงไปในน้ำลวกเล็กน้อยเกลือน้ำมันเนี่ยก็จะช่วยให้ตัวคลอโรฟิลช่วยเรื่องความเขียวของผักเราจะใส่กระเจี๊ยบลงไปลวกห้ามหั่นก่อนค่ะเพราะว่าถ้าเราหั่นก่อนเนี่ยกระเจี๊ยบเขาจะมียางจะยืดยาดมากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหั่นค่ะ ลวกประมาณพอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปผัดต่อเรียกว่าให้เขาสุกครึ่งทางค่ะเราก็จะตักกระเจี๊ยบขึ้นแล้วตอนนี้เห็นความเขียวเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเราตักกระเจี๊ยบขึ้นก่อนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กระเจี๊ยบมันจะร้อนมากเราอาจจะต้องพักให้เย็นหรือว่าถ้าอยากให้เย็นทันใจเอาไปล้างน้ำเพื่อจะได้เย็นทันใจค่ะเราจะมีหอยนางรมนะคะซึ่งเราจะจริงๆนะตักน้ำร้อนมาราดตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเราลงแป๊บเดียวค่ะเราก็เอาขึ้นเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปผัดเนี่ยหอยนางรมจะคายน้ำออกมาเยอะเกินไป นี่ค่ะตักขึ้นเลย เราก็จะมาหั่นกระเจี๊ยบเตรียมไว้เราตัดส่วนของขั้วออกนะคะตรงนี้แหลมๆตัดออกไปก่อนเราหั่นกระเจี๊ยบออกมาเป็นสักสามส่วนนะคะตัดหัวตัดท้ายก่อน แล้วก็หั่นสามส่วน ให้เรียกว่าพอคำถ้ากระเจี๊ยบสั้นๆฝักเล็กเราก็หั่นครึ่งประมาณท่อนละหนึ่งนิ้วค่ะ เราจะทำส่วนของไข่ตีให้เหมือนตีไข่เจียว เตรียมไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนอื่นเนี่ยเขาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค เราจะใส่เครื่องปรุงลงไปในกระเจี๊ยบเวลาที่เอาไปผัดเนี่ยก็จะได้ไปกับตัวกระเจี๊ยบเลยค่ะน้ำมันหอยของ Madame Tuang นะคะเรียกว่าเป็นน้ำมันหอยที่เกรดพรีเมียมมีหอยนางรมสกัดเข้มข้นมากแล้วก็ไม่ใส่สารปรุงแต่งกลิ่นสีรสแบบสังเคราะห์ไม่มีสารกันบูดไม่ใส่แป้งไม่มีน้ำตาลเป็นคีโตแล้วก็เป็นฮาลาลค่ะมีแร่ธาตุสังกะสี ซอสปรุงรสของ Madame Tuang นะคะเพื่อเพิ่มความหอมค่ะหมักปรุงจิ้มเหยาะได้หมดค่ะมีวิตามิน บี ค่ะแล้วก็ไม่มีสารกันบูดถ้าเปิดใช้แล้วต้องเก็บในตู้เย็นค่ะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ หมักจากธรรมชาติ หมักด้วยเกลือ Himalayan pink salt นะคะ แล้วก็มี sesamin extract สารสกัดจากงาดำ ไม่มีผงชูรส ไม่มีน้ำตาล ไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์ใดๆค่ะ พริกไทยลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลเพื่อ กลมกล่อม ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ โอเค แค่นี้เดี๋ยวเราจะไปผัดในกระทะค่ะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนค่ะ เราจะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เราจะใส่กระเทียม เมื่อกระเทียมหอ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 มแล้วนะคะ เราจะเทไข่ลงไปค่ะ ตามด้วยกระเจี๊ยบผัดให้เข้ากัน หอมซอสแล้วก็หอมไข่มากๆค่ะ แล้วตรงนี้เราก็ใส่หอยนางรมเข้าไปผัดด้วยกันเลย ผัดพอให้เขาสุกค่ะ แล้วจานนี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ เมนูกระเจี๊ยบ ผัดน้ำมันหอยพร้อมเสิร์ฟค่ะ กระเจี๊ยบผัดน้ำมันหอย มาเลยค่ะ หืมหอยนางรมเนี่ย สุกกำลังดีบอกเลย กระเจี๊ยบให้ความกรอบๆก็หอมตัวซอสค่ะ เมนูนี้เป็นแบบเมนูที่แบบกินเป็นกับข้าวก็อร่อยนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์จากตัวกระเจี๊ยบ ใครมีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรนะคะ ถามเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Madame Tuang ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ แล้ววันนี้ฝากอุดหนุนสินค้าของ Madame Tuang ด้วยนะคะ เซ็ตคู่ครัวค่ะ สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ หรือว่าซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะวิลล่าฟู้ดแลนด์กูเม่มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็ริมปิงที่เชียงใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ มีสินค้าน้องใหม่ค่ะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ไม่มีสารกันบูด แล้วก็ไม่มีผงชูรสด้วยค่ะ เป็นสูตรส่วนผสมระหว่างสุกี้โบราณกับสุกี้กวางตุ้งค่ะ ตวงตั้งเตาก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้า บ๊ายบายค่ะ
กระเจี๊ยบหอยนางรม สุดยอดเลยครับได้ทั้งสุขภาพอร่อยมาก
ไม่ได้อวยใช่ไหมไม่ได้อวยใช่ไหม
ๆไม่ได้อวยครับ
เรื่องจริง
จริงๆครับ
สาบาน สาบาน
ขอสาบานว่าสิ่งที่พูดเป็นความจริง <laughs>